อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ เว็บไซต์อัปเดตราคาตลาดนักเตะชื่อดังอย่าง Transfer Market ได้มีการอัปเดตมูลค่าทางการตลาดของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดยนักเตะที่มีมูลค่าสูงที่สุดก็คือไมคอนมาเกวสตามมาด้วยกองหลังตัวใหม่อย่างดีเก่า สำหรับสองพี่น้องอย่างสุภโชคสารชาติและศุภณัฏฐ์เหมือนตากลับมามีมูลค่าทางการตลาดเพิ่มขึ้นอีกครั้ง หลังจากที่ตกลงไปก่อนหน้านี้ด้วยอาการบาดเจ็บทั้งคู่ ห้าอันดับนักเตะที่มีมูลค่าสูงที่สุดของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีดังนี้ อันดับหนึ่ง ไมคอนมาเกวส เจ็ดแสน ยูโร ยี่สิบห้า ล้านบาท สอง ดีเก่า หกแสน ยูโร ยี่สิบสอง ล้านบาท สาม ซามูเอลโรซา หกแสน ยูโร ยี่สิบสอง ล้านบาท สี่ แบรนดอนโอนิล ห้าแสน ยูโร หรือ สิบแปด ล้านบาท ห้า สุภโชคสารชาติ และศุภณัฏฐ์เหมือนตา ห้าแสน ยูโร หรือ สิบแปด ล้านบาท เอเย่นดังบัลลัมมั่นใจ ว่าจะชนะคดีพิพาทกับเมืองทองหลังเพิ่งได้ใบย้ายทีมชั่วคราวจากฟีฟ่า อังเดกูซินเอเย่นของดาวันลัมผู้รักษาประตูมือหนึ่งชาวเวียดนามแสดงความมั่นใจเต็มที่ว่าจะชนะคดีกับ เอส ซี จี เมืองทองพร้อมชี้เป็นเรื่องตลกที่ได้ยินสโมสรจากไทยไปยื่นฟ้องต่อสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่า มือกาววัย ยี่สิบเจ็ด มีปัญหาขัดแย้งกับกิเลนผยองตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาก่อนที่ล่าสุดจะได้ใบคุ้มครองย้ายทีมชั่วคราวจากฟีฟ่า แต่ทางฝั่ง เอส ซี จี เมืองทองยืนยันว่าจะเดินหน้าฟ้องร้องเพื่อความเป็นธรรมต่อไป สงครามครั้งนี้เหมือนศึกระหว่างดัสตินพอริเออร์กับคอนเนอร์แม็กเกเกอร์ถ้าผมเปรียบดังวันลำเป็นพอริเออร์เมืองทองก็คือแม็กเกเกอร์คุณต้องรอดูว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไร ผมว่ามันตลกมากที่ได้ยินว่าเมืองทองยื่นฟ้องต่อฟีฟ่าพวกเขาพยายามปลดอาวุธคู่แข่งในการชกครั้งนี้แต่มีโอกาสที่พวกเขาจะชนะเพียง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองค้นพบสูตรสำเร็จแก้จบสกอร์ฮองอัญญาลาย โดยซิโก้คุมทัพฮองอัญญาลายผ่านไปแล้วสองนัดด้วยผลงานชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง ซึ่งซิโก้พบปัญหาหลักของฮองอัญญาลายคือเรื่องของการเข้าจบสกอร์โดยเฉพาะจากลูกตั้งเตะและจากจังหวะฟรีคิก เห็นได้ชัดจากเกมนัดล่าสุดที่ผ่านมากับเชงนำเลงอัน ทุกทีมของโค้ชซิโก้มีโอกาสได้ฟรีคิกถึงห้าครั้ง ซึ่งทั้งห้าครั้งเป็นจุดหวังผลลุ้นจบสกอร์ได้แต่พวกเขากลับทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร ทางโค้ชซิโก้มองว่าสถานการณ์เช่นนี้สำคัญอย่างมากจึงมีการปรับปรุงแก้ไขอย่างเร่งด่วนโดยการให้ลูกทีมซ้อมเข้มในเรื่องของการยิงฟรีคิก โดยเฉพาะเรื่องส่วนเชืองอดีตกองกลางจากบุรีรัมย์ที่รับหน้าที่นี้ให้กับทีมอยู่บ่อยครั้ง จากโปรแกรมนัดถัดไปซิโก้กิตติศักดิ์เสนาเมืองมีคิวนำทัพฮองอัญญาลายพบกับบินดินในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เปิดกฎใหม่เจลีกสุดโหดหากทีมไหนติดโควิด ศึกฟุตบอลเจลีกได้ออกกฎใหม่สำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด โดยเฉพาะมาตรการคุมเข้มโควิด สองพันสิบเก้า เพื่อให้การแข่งขันสามารถเดินหน้าได้อย่างต่อเนื่อง หนึ่งในกฎใหม่ของเจลีกคือหากทีมใดมีนักเตะในทีมติดเชื้อโควิดและไม่สามารถส่งนักเตะลงทะเบียนต่อแมตช์ได้ถึง สิบสาม คน จะต้องถูกปรับแพ้ทันที สามศูนย์ และถ้าไม่พร้อมทั้งสองทีมจะถูกปรับแพ้ทั้งคู่ แต่สามารถส่งเรื่องอุทธรณ์ชี้แจงได้หากมีเหตุผลที่ดีพอจะมีการจัดวันให้แข่งขันใหม่ สโมสรแต่ละสโมสรควรจะส่งทีมพิเศษลงทะเบียนเพิ่มเติมเอาไว้ด้วย ส่วนอีกข้อคือหากมีการแพร่ระบาดไวรัสเหมือนเกมนัดชิงลูวานคัพเมื่อปีที่ผ่านมาทางเจลีกจะมีการแบ่งเงินรางวัลที่เท่ากัน หากทีมฝั่งใดไม่พร้อมจะถูกปรับแพ้และจะได้รับเงินรางวัลเพียงแค่รองแชมป์ส่วนทีมที่พร้อมจะได้รับเงินรางวัลในฐานะแชมป์ทันที โดยทางมิซูรุมูราอิประธานเจลีกเน้นย้ำเพื่อให้แต่ละทีมมีความรับผิดชอบต่อตัวเองอย่างเข้มงวดไม่อยากให้โปรแกรมถูกเลื่อนการแข่งขันออกไปเพื่อแข่งใหม่ สำหรับฟุตบอลเจลีก สองพันยี่สิบเอ็ด จะเปิดฉากนัดแรกในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ คาวาซากิฟอนตาเล่จะเปิดบ้านรับมือโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ส่วนชนาธิปสงกสินจะนำทัพคอนซาโดเรซัปโปโลพบกับโยโกฮาม่า เอฟ ซี ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้